สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเจ้ตุ่มพารวยนะคะ วันนี้เจ้ตุ่มก็อยู่กับน้องยี่หวาค่ะ วันนี้พาน้องยี่หวามาทักทายสบายดีกันนะคะ เลี้ยงหลานเหมือนเดิมแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ น้องยี่หวาห้าเดือนแล้วนะคะ เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็ห้าเดือนแล้วเนาะพี่น้อง จะเอ จะเอจะเอจะเอ จะเอ ยี่หวาอารมณ์ดี อารมณ์ดีจะได้นานแค่ไหนเนี่ย โอ้ขาขาจะจริงจ้าจริงจ้าจริงจ้าจะเอ จะเอ อะเอ น้องยี่หวา ยี่หวาอะจะเอ อะจะเอ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจเอา เอา เอาจะจริงจ้าจริงจ้าจริงจ้าจะจริงจ้า จะเอ๊ะ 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 อ่ะอ่ะดูหน่อยสิจะเอ๊ะ จะเอ๊ะ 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 ยี่หวาจ้า อายี่หวาจ้า ดิจะเอ๊ะ จะเอ๊ะ จะเอ๊ะอายี่หวาจ้า แม่ คุยอะไรวะ คุยอะไรอ่ะไอ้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 เรียกแม่เหรอ ฮะยี่หวาเรียกแม่เหรออ้าอ้า อ้า จะเอ๊ะตุ้ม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  จะจริงจ้าจริงจ้าจริงจ้าจะจริงจ้าจะจริงจ้าจะจริงจ้า จะจริงจ้าจะจริงจ้าจะจริงจ้าจะเอ๊ะ จะเอ๊ะ หิวหิวหรือยังจะเอ ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณที่แวะให้กำลังใจค่ะ อาจารย์เอ อาจารย์เอ น้องยี่หวา ยี่หวาจ้า ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟทุกคอมเมนต์ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะ อ่ะให้สามนาที <laughs> ขอบคุณค่ะขอบคุณที่แวะมารับชมคลิปนะคะ เลี้ยงหลานค่ะ